มวยไทยเกิดมาพร้อมกับคนไทยมันคือวิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันมวยไทยเป็นมากกว่ากีฬาแค่เพียงซ้อมแล้วขึ้นชก มวยไทยมีองค์ความรู้สั่งสมมานับร้อยปีตั้งแต่ก่อร่างสร้างประเทศ ยทุกสายพัฒนาต่อยอดไปวันข้างหน้าดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ถ้าพูดถึงมวยไทยในสายกีฬาเรากำลังถอยหลังเพราะว่าอาวุธความเป็นมวยมันค่อนข้างจะสูญหายไปมวยทุกสายตอนนี้ก็เลยกลับมาพัฒนากลับนำมาใช้กันใหม่เพื่อให้มันเป็นรูปแบบของมวยไทยมากขึ้นครับ ภาพบัวขาวคว้าแชมป์เควันปี2004ที่โตเกียวทําให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าสักวันจะมีโอกาสนําศิละปะแม่ไม้มวยไทยไปเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้เห็นยอดนักมวยไทยส่วนใหญ่ล้วนเรียนรู้จากครูมวยชั้นยอดในปัจจุบันนี้ครูมวยแห่งชาติเหลืออยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น มวยท่าเสานั้นจะมีอยู่สอย่างด้วยกันนะฮะคือ 1. คือการเตะนาคาสบถา,างสองคือการใช้สอกเฉียงและสคือการถีบที่รุนแรง,งเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นมวยในสนามรบจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราต้องการพิชิตคู่ต่อสู้ให้เร็วที่สุดเท่าเร็วได้อันนี้คือแนวทางการต่ตอสู้ของมวยพยาพิจัยตระมา ถ้าแค่นี้เหนื่อยอลีลาเนี่ยก็อย่ามาฝึกต้องเอาใจมาแรกเอากายมาแรกใจเป็นนายกายเป็นเบาถ้าคุณทะลุจ,จุดนี้ได้มาไลร่มันจะเกิดความนิ่งของจิตใจ,จร่างกายจะนิ่งความสงบระเบาดจะเกิดขึ้นสมาธิก็จะมาย การไหว้ครูคือปฐมบทของการต่อสู้ให้มีจิตวิญญาณการเคารพนับถือครูอาจารย์พ่อแม่แผ่นดินเกิด,ด,ด,ดมวยโบราณมันคือต้นฉบับของการต่อสู้เพราะฉะนั้นมันจะมีกลลเม็ดกลมวยไม้มวย ซึ่งสามารถใช้ได้จริงบนเวทีเ,เชื้อชาติเฉิน,นามันเกี่ยวข้อ,ของอะไวัฒนธรรมประเพณีมันอยู่ตรงนี้หมดนั่นจิตวิญญาณทั้งหมดก็อยู่ที่ความเป็นคนไทยความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเพื่อบ่งบอกเส้นสายลายเส้นของแต่ละคนแต่ละคณะออกมาเป็นรูปมวยเท่านั้นเองนะครับนั่นคือจิตวิญญาณแท,ท้จริงของเรา